สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคู่ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องวันนี้ก็เฮาสิลงไปทางวัดบ้านหัวยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตอีกแล้วพี่น้องพอดีว่ามีแม่พ่อพ่อเพิ่นทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ร่วมอนุโมทนาแต้มรูปพระเวทมาอีกเนาะพี่น้องก็จำนวนแปดรูปเนาะพอดีเต็มบ้านนี้เนาะ ทางนอก ตอนนั้นขาดอีกแปดรูปบัดนี้เพิ่นก็ได้อนุโมทนาห่วมแต้มมาแปดรูปก็พอดีเต็มเดี๋ยวเราจะมาอ่านรายชื่อเนาะพี่น้องพ่อบุญธมแก้วธรรมคุณเพิ่นก็ได้อันโมกันที่ห้าเนาะหรือว่าแต้มกันที่ห้าแหละ ผู้ที่สองก็เท้าต้อยและเท้าทูมและเท้าจอนนี่ พรหมวงศาโมกันที่หกเนาะพี่น้อง แล้วก็สามเนาะพ่อล้วน และแม่แวงพรหมวงศาโมกันที่เจ็ดเด้อพี่น้องแล้วก็ เท้าลักสั้นและนางซูแซนและเท้าโกศล แก้วธรรมคุณโมกันที่แปดเนาะ แล้วก็แม่ทุมบุญภู แก้วธรรมคุณโมกันที่เก้าเนาะพี่น้อง แล้วก็นางภูรัศมี และเท้าด่างเกตแก้วพรหมพรโมกันที่สิบเนาะแม่คุณเมแท่นทองสีและเท้าเพชร ไสยแสงดาวเฮืองโมกันที่สิบเอ็ดเนาะ แล้วก็นางโอดีและนางแอดเชอรี ดาวเฮืองโมกันที่สิบสองเนาะพี่น้องรวมจำนวนเงินกับสี่ร้อยแปดสิบ ยู เอส เอ เนาะเป็นเงินกีบก็ตกอยู่ห้าล้านสองแสนกีบพี่น้องกะทั้งหมดกะมีลายลายสื่อเนาะลาย มีลายลายสื่อต่อหนึ่งรูปภาพเนาะพี่น้องกะทั้งหมดกะแปดรูปภาพหรือว่าแปดรูปพระเวทนั่นแหละเนาะ กะขอขอบคุญกับคุณพ่อแม่ทาง ยู เอส เอ หรือว่าทางต่างประเทศบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะทุกๆบอนเนาะที่ร่วมโมทนาแต้มรูปพระเวทหรือว่าสีสร้างกุฏิหรือว่าห้องน้ำอยู่ที่วัดบ้านหัวยางของเฮานี่ก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญเด้อปีใหม่ก็ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะอย่าเจ็บอย่าจนให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเบิดสุขุสุคนเนาะเพิ่นก็ได้โอนมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องแต่ว่าทางครูบาเพิ่นบ่อยู่เนาะ ไปงานแจกอีกบ้านหนึ่งเฮาก็เลยสิไปถวายให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิแต้มทั้งในแล้วแล้วก็จะสิเอามาแต้มทั้งนอกเนาะพี่น้องถ้าแต้มครบจำนวนทั้งในทั้งนอกเบิดก็คือว่าแล้วพอเนาะมันนี่สำหรับกันพระเวสสันดรของเฮาเนาะพี่น้อง กาบัดนี้เฮากับผู้แหละสิลงไปทางวัดผู้แต่มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะอยู่ทางวัดผู้ว่า ครูบาหรือว่าพระเพิ่นสิอยู่บ่ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าลงไปทางวัดพุ่นละพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าทางย่าเพิ่นได้มาหรือยังเนาะ มื้อนี้ก็ บ่หนาวปานใดเนาะธรรมดา พออยู่ ตอนนี้เขาก็มาฮอดทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็รอย่าเพิ่นมาเนาะก็จะขึ้นไปถวายเงินในทางย่าเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรูปพระเวทเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปถวายเงินเขาก็สิพามาเบิ่งเพิ่น แต้มก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งในกล้องคือน้อยที่จริงมันบ่ได้น้อยเด้อพี่น้อง รูปบักใหญ่บักใหญ่เด้ออันนี้เวลาอันแขกคนมีงานบุญงานหยังเนาะแขกคนมาก็สิได้เห็นรูปพระเวทนี่แหละพี่น้องเนาะ บัดแล้วเพิ่นก็สิแต้มอันเขียนรายชื่อใส่ทางล่างนี่เนาะว่าของไผของไผนะพี่น้องที่อโมทนามาเนาะ กันที่หนึ่งกันที่สองเนาะพี่น้อง กันที่สามเนาะอันนี้ตอนนี้เขาก็มาหอนหอแจกแล้วไปทิบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเนาะรายชื่อ แม่หรือว่าพ่ออันผู้ที่เพิ่นร่วมโมทนาบุญนำเลยเนาะพี่น้องก็จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้แล้วก็จะมีเพิ่น หมู่กันใดกันใดเขาก็จะเขียนไว้รายละเอียดเนาะบัดเลยหลังจากที่เพิ่นแต้มฮู้เรียบร้อยแล้วก็ สิให้เพิ่นเขียนรายชื่อนี่แหละตามนี่แหละเนาะใส่ข้างล่างรูปเนาะอันนี้ก็สิเป็นจำนวนเงิน จำนวนเงินก็เป็นเงินกีบเด้อพี่น้องห้าล้านสองแสนกีบเนาะเป็นเงินดอลลาร์ก็สี่ร้อยแปดสิบเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิให้บ่าวลาวถวายทางยาเพิ่นเลยเนาะ ก็สิให้บ่าวลาวเพิ่นถวายทางยาเพิ่นเนาะพี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เป็นสะพานบุญให้ พ่อและแม่และหลายท่านเนาะมื้อนี้
เพิ่นก็ห่วมมาสองเถื่อนี่เนาะเถื่อแรกเพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำอะไรพี่น้อง
เป็นเทศของน้ำเนาะ
โดยแม่นและ
เนาะ ทั้งออกตนญาติโยมเด้อทั้งประเทศใดเนาะลืม
ยู เอส เอ
อยู่ต่างประเทศอยู่สหรัฐนั่นแหละ
ทั้งยูเอ เนาะก็เป็นคน เป็นคนลาวคือกันนั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้มีจิตใจศรัทธายังบ่ลืมศาสนาพุทธ
โดย
โดย
ศาสนาพุทธเป็นที่ตั้งเด้อออกตนญาติโยม มีจิตใจศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในคุณพระรัตนตรัยสีแก้วเด้อก็ขอให้เจ้านะ มีอายุวันนะสุขาภรามันยืนเด้อปีใหม่เด้อ อาตมาได้สิอวยพรให้เด้อ แม่ออกเอ้ยพ่อเอ้ยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อโพยภัยหยังยาสุมีมาต้องความหมองเศร้าหนักเบาให้หายโศกเด้อโลกจะเห็นเว้นอย่าพอ ม่านหายาสุมีเด้อบุญกุศลชุนนี้ขอให้เป็นเจ้าภาพแก้วสะพานทองเที่ยวไต เป็นบันไดไต่ขึ้นเมื่อผ้าสู่สวรรค์เด้อคิดอย่างไรขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง ที่ออกตนญาติโยมโมมากก็ขอให้หังขอให้กลับเงินนี่กลับขึ้นไปเด้อหังมีสีสุข สมบูรณ์พูนทุกอยู่เย็นเป็นสุขเจริญพ้นสุขเด้ออยู่ดีมีแห้ง ไปก็จะเจ็บขามากก็จะเจ็บแข้งหูแจ้งตาใสลาดลื่นสื่นบานกินอย่าบกจกอย่าลงเมื่อน้ำคงค่ามหาสมุทรเด้อไม่ออกเด้อพอออกเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อสาธุได้โมกัน ได้สร้าง โมก ที่จะแต้มกันพระเวทเนาะอ่ะ ก็ทั้งหมดนี่ก็ได้เสียอ่านไล่สื่อเด้อไม่ออกเด้อ รายชื่อผู้ที่ร่วมทำบุญแต้มรูปพระเวท พอบุญถมแก้วธรรมคุณ โมกันที่ห้าเด้อ ท้าวต้อยและ ท้าวทุ่มและ ท้าวจอนนี่ พมวงศาโมกันที่หก พอล้วนและแม่ แม่แหวง พมวงศา โมกันที่เจ็ด ท้าวลักสัน และนาง ชูแซนและท้าวโก สมแก้วธรรมคุณโมกันที่แปด หา แม่ทุ่มบุญภู แก้วธรรมวงคุณโมกันที่เก้า นางผู้หลัดสมีและเท่า เท่าวางเกตแก้ว พมพรโมกันที่สิบ แม่แม่คุณมี แทนทองสี และเท้าเพชร ไสยะแสง ดาวเฮืองโมกันที่สิบเอ็ด นางโอโอดี และนางแอด เซอรี่ ดาวเฮืองโมกันที่สิบสอง รวมเงิน สี่ร้อยแปดสิบ ยู เอส เอ เป็นเงินกีบ ห้าล้านสองแสนกีบ
โด
ก็ครบจำนวนเด้อผู้ที่มูที่ทานเด้อไม่ออกงานตนญาตน บุญบุญนี่ไผๆกะไม้ฮอดเด้อพ่อไม่ออกไปตาบอกกาจองแท้กะไม้พ่อตั้งแต่บุญ คนที่บ่อยากได้มีแน่บ่อยากขอถามตามที่เคยเห็นมาผ่านไปหลายบ้าน หวังทำท่านการสร้างกุศลเป็นส่วนใหญ่เด้อไผๆก็ว่าอยากก่อไผๆก็ว่าอยากได้กุศลนั่นส่วนหลาย บ่ว่าห้างและหมายก็หมายแต่ทางกุศลคนบ่สนใจบุญก็แม่นคนบ่พ่อเพื่องกุศลเยื่องตั้งให้ เป็นไพ่กระถิบสองบันไดแก้วบันไดทองของพ่อแม่พี่น้องพาขึ้นสู่สวรรค์เด้ออันนี้ก็ ทางบ่าวลาวและสาวลาวสวรรค์เด้อเพิ่นเด้อมีเป็นสะพานบุญให้เนาะเพิ่นก็ได้บุญได้กุศลมาคือกันสาธุเด้อพ่อแม่ออกเอ้ยทางเพิ่นได้เป็นสะพานบุญนี่เนาะ ญาติน้ำเนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็ได้สิได้หยาดน้ำให้เนาะพี่น้อง
น้ำเจ้า
เล่นงามครับ
ยะถาวาลิวาปูลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตทินัง
เดี๋ยว
เปตานังอุปกาปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปลนะโสยถา มณิโสติลโสยถาสาพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวัตปวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาธนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง อาทาสิเมอากาสิเมยติเมตตาสกาจเมเปตานังทักขินัง ตัสสะบุเพกตามนุสสาลังนาหิลุญญังวาโสโกวายาวัญญา ปาลิเทวานานาตังเปตานามัทธายาเอวังติตันติญาตาโย อายัมจะโคทักขีนาทินนาสังคามิสุปฏิทิตา ทิคาลตังหิตายาชาทานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจะอายังเนธาชิโตเปตานาปุชาจักตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามานุปทินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอานาปกันติสาธุสาธุสาธุเอาสาธุขอให้มีสีสุข
สาธุเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ถวายเงินให้ทางยาเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เฮาถวายเงินให้ทางยาเพิ่นแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องหูเพิ่นกำลังแต้มทางในได้สี่เนาะสี่กันกันที่สี่กำลังสี่แล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกุฏิเฮาหั่นแหละเนาะที่กุฏิที่พ่อแม่พี่น้องร่วมโมทนาบุญนำเลยเมื่อนี้เฮาก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีก <laughs> แต่สร้างเพิ่นก็หยุดไปแต่ดนเลยเลยพี่น้องเพราะว่า งบก่อสร้างมันกาเบิดเป็นถีบร้อยเนาะก็ได้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ตัวค่อนข้างลังใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ ส่วนกะโลเพิ่นก็ได้ชื่อมาได้แหละผู้ใดอยู่ทางในผู้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่แล้วก็อีกอย่างก็ บ่ทันได้ปูเบิ่งเนาะหรือว่าบ่ทันได้ อิหยังเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเพราะว่า ค่าสร้างปูบ่มีเนาะ สร้างเพิ่นก็หยุดเพิ่นก็เฮ็ดให้ซ้ำนี้แหละผู้ใดถ้าเฮา มีสร้างหรือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ห่วงโมทนาบุญ มานำอีกจังสิให้เพิ่นปูหรือว่าจังสิ คอยเห็นความคืบหน้าเนาะพี่น้องก็ ก็ถือว่า อยากแล้วแหละเนาะ แต่ส่วนน่ะก็แล้วแหละแต่ส่วนเพิ่นก็ออกมาใหม่นะพี่น้องเนาะ ก็ออกมาใหม่ นี่ มันก็ ใหญ่พอสมควรเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าถ้าบ่ใหญ่ไปได้นี่ก็สิแล้วถึงแล้วเนาะแต่ว่านี่มันก็ใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่แล้วเพิ่นก็ก่อออกมานี่ ก่อออกมามันนี่ก็คือสิสำเร็จและถ้าแต่ปูกะโลหรือว่า ปกตูนี่ก็จบแล้วเนาะพี่น้อง เด็กทางยาเขาก็มาแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้แหละก็ยังบ่ทันสำเร็จเถื่อเนาะโอ้ก็ยังหลายเติบอยู่ดอก
เรือหลาย
เรือลายแหละเนาะพี่น้อง ก็เรือลาย พอเพิ่นสิใส่ปากกระตงปากกระตูอีก อันนี้เป็นคันไดนี่ คันไดเพิ่นก็เฮ็ด โค้งๆ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องทานใดหัวโมทนาบุญนำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนหลายๆที่ติดตามรับชมหลักให้กำลังใจเนาะหรือว่าที่เคยหัวโมทนาบุญนำชุเฮามากันเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อ ให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วเด้อบ๊ายบายเบิดสุขุสุคน